ระวังเสานะ
เป็นคลองเหรออย่างนี้
ไม่เป็นหรอกพี่มันเรียบเรียบ
ไม่ใช่อันนี้มันพัง
เป็นสนามกีฬา
เนี่ย
แต่เนี่ยไอ้นี่มันพังไงเนี่ย
ใช่อันนี้เป็นลำรางอันนี้เป็นลำ
มันคลอง
อันนี้เป็นคลองตรงนี้เป็นคลอง
ราง นะฮะ
น้ำแรงวะ
พี่ดู
น้ำแรง
พระแล้ว
ดิเนี่ย
ใช่
พระแล้ว เหมือนเหรอ
เราต้นไม้ละ
เดี๋ยวระวังนะคะเดี๋ยว
โอ้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเคฮะไม่เป็นไร
อืม
ต้นไม้เยอะพี่ต้องออกนี่เลย
ออกซ้ายนะครับ
ออกซ้าย
เดี๋ยว น้ำมันแรงพี่
โอเคเข้าใจไม่เป็นไร
เข้าใจค่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรคันนี้เห็นไหมต้นนี้เห็นไหม จะแลกกันได้หมดเลย
ปึ๊บ
ข้างหน้า
ออกซ้ายเหรอ
ออกซ้ายซ้ายค่อยๆไปฮะยังไม่ต้องติดเครื่องก็ได้ไปเรื่อย
ครับไปติดนี้ก่อนน้ำแรง
เอา พายมาดีกว่าพี่
ๆเอาพายมาเดี๋ยว
พายแจวั
ย นไปได้
ผมเอง
อย่าดันน้องอย่าดันน้องไปตรงมันปล่อยมันไปตรง
โอเค
ปล่อยไปตามน้ำ แต่ต้นนี้
โอ้ เรามีต้นไม้ในนี้ด้วย
พี่จะเอามือดันนะลูก
วางนี่
จ้า
มีคนหนีบนะ
วางมือนะครับ
ค่ะ
โอ้โหรั้วบ้านนี้มิดเลยเว้ย
ถังขยะ
โอ้โห 34A นี่จะรอด
โอ้โห ไม่น่าจะรอด
ไปใช่ไหม
พี่เนี่ยพี่ออกไปนี่นะปากทางแล้วก็ฝ่ามือเลย
ตรงไหนอ่ะ ผมบอกกับผมไม่ยัง
ไม่เอาเดี๋ยวกลัวพี่
ใกล้เรือถึงเลี้ยวขวาพี่บอกผมได้
ค่ะ
ใครวะ
ไอ้นั่น
เดี๋ยวป้อมยามขาวๆนะพี่แล้วเลี้ยวขวาเลย
ความยามเนี่ยเหรอ
ที่เห็นขาวๆนู่นน่ะ เลี้ยวขวาเลย โอ้โห นี่บัวก่อนได้
ค่ะพี่ต้อมว่าไงคะ
ตอนนี้เขาอยู่
อ๋อได้ค่ะ ยังดีอยู่ค่ะ <laughs>
นี่กำลังก่อสร้าง
อ๋อขอบคุณค่ะ อันนี้กำลังดูอยู่ค่อยดูอยู่นะคะ
ขวาพี่ขวา
ค่ะค่ะขอบคุณนะคะ ค่ะ
ขวาเลย เลี้ยวขวาเป็นห้านะพี่พอข้างหน้าซ้ายมือ3 4ข้างหน้าซ้ายมือ
นะ
ข้างหน้าซ้ายมือ
ตรงที่มีธงตากค่ะแม่บอกเขาเขาจะได้ไม่งง
ต้องปากซ้ายเลย
ไปเลยพี่
เลี้ยวนะเลี้ยว
เลี้ยว
ค่ะเดี๋ยวค่ะ
เลี้ยวเลยเลี้ยวเลย โอ้โห นี่ กำแพงพี่
เขาคงรู้แล้วล่ะ รู้ซึ้ง
เดี๋ยวดับเครื่องครับดับเครื่องเลยพอ
เจอที
โอ้ยรถจะโบ
ทางบ้านเนี้ยหลังของวันเนี้ย
อ่า
โอ้ที่โบจมเลยเนี่ยโอ้โห
จมเลย
ออกเลยพี่กลับออกเลย
รถจะโบ
กลับ
ทำไมตัน
ตันค่ะ
รถจะโบเปิดกระจกไว้เหรอ
ตัน
ฮะไหนอะ
ไม่น้ำมันดันออกจ้ะน้ำมันดันน้ำในบ้านมันดันกระจกออก
อ๋อ
เจ๊บี เจ๊บีอยู่หลังไหนวะ
ก็หลังเมื่อกี้นั่นแหละ
พายเรือเป็นไหม
เป็นนะเป็น
โอ้เก่งเก่ง ว่าเราโชคดีนะเนี่ยมาเจอพี่นะ
เออ
เออ
เดี๋ยวไปออกซอย
เนี่ยออกแล้วก็ไปเนี่ยพี่ออกซอยแล้วเลี้ยวขวาเลยตรงไปเลยทีนี้ซอย39แล้วถนน39หนูขอพี่แป๊บนึงนะเอาของ
เลี้ยวขวา พี่คาดหัวออกเลยพอถอยหลัง โดนต้นไม้แล้ว
มีคนช่วย รับน้ำ
อ๋อไม่มีคนอยู่เลย
คนจังหวัดไหนเนี่ยพายเรือเป็น
อ๋อนี่ไง
ไม่มีคนอยู่เลย
ดี
อ้าวยังอยู่เหรอคะเนี่ยยังไม่ย้าย
เขาปิดไฟหรือเปล่าครับ ไฟไม่ปิดนะระวังนะ
เห็นไหมข่าวลือมาก
เอาเฮ้ย
ตายมาเลยพี่
เลย เออ
แล้วมันบอกว่ามันตัดน้ำตัดไฟแล้ว
โห วันนั้นผมไปตรงบางบุรีต้องช่วยอีกนะ
ระวังบอกว่าระวัง
อ๋อ
เออ
อ๋อ
เดี๋ยวเลี้ยวขวานะกลมแล้วเลยนะ
ค่ะตรงแล้วเลี้ยวขวาเลยพี่
ค่ะ
เอาแล้วซื้อกับข้าวไงคะเนี่ย อ๋อเนี่ยเขามีเรือ
อันนี้ขึ้น
อ๋อ
เขามีเรือ
หรือลงครับช่วงนี้ ทรงตัวอยู่นะฮะ
ลงตัวนะอ๋อ
ทรงตัว นี่คือทรงตัวแล้ว
ถ่ายบ้านไว้เยอะๆหน่อยจะดี จะโบร้องไห้แน่ว่าไง ร้องไห้ ไป เราซ่อมมาพ่อแม่ซ่อมให้ แล้วที่นั่นโอ้โห
เอา ถอดเอาแบตเตอรี่ออกนะ ลอยน้ำ
เมื่อไหร่ที่ท่วมมันจะไม่ลง ท่วมนะ
รถที่บีหายไปไหนวะ
จะถ่ายตรงรั้วจะได้เห็นว่ามันรั้วแค่ไหน
รถที่บีไปไหนวะ เฮ้ยมาหน่อย
เฮ้ย
ไอ้มาหน่อย
ของอยู่แล้วมั้งเนี่ย
ของอยู่
ยังไงเจ้าของอยู่บน
อยู่อยู่ หาข้าว
ไอ้
ไม่เป็นหลังคาเลยวะ
ดีใจไหมมีหมารอดอยู่
ขวานะ
ขวาพี่ขวา
ขวา
ขวาค่ะ
ขวาเลยขวาเลย เอาถ้วยพี่ไปด้วยไหม ยังไม่แก่
ไม่แก่
เออรออยู่
ตรงนะ
ตรงเลยฮะตรงเลย
ตรงเลยพี่ เนี่ยที่ถ่ายเนี่ยรั้วจะได้รู้ว่า ถ้าเราใส่มันอะไรอย่างนี้
ปิดซ้ายแล้ว เดี๋ยวไปออก
ดูไม่ตายแล้วดูตาย
เดี๋ยวไปออกกลางทะเลสาบยุ่ง
อ่ะ
<laughs> วิ่งตามถนนดีกว่า
36 วันนี้39
โอ้
เฮ้ยเรือเลย ลงน้ำได้หรอกนี่จอดหน้าบ้านแล้ว
ช้าๆช้าๆเดี๋ยวเลย ลง
ว่าเลี้ยวแถวในเนี่ย
แก
นะ
39ซอยหน้านี่
ซอย เนี่ยหรือว่าเลี้ยวแถวในก็ไม่มีใครมาดูไป
เออ
หรือว่านะเพราะนี่มันตึกทะเลสาบลูกทะเลสาบ
ลูกที่สามเนี่ย
เออ
สามค่ะ
กะลอก
ผมไม่เคยได้มาหรอก
บ้านใหญ่ นี่มัน800 กว่า800 กว่าไร่
ซอยหน้านะที่สาม
38 39
นะ ซอยหน้า เลี้ยวว่ะพี่
เดี๋ยวค่ะเข้าซอย
เลี้ยวเลี้ยว
มันอยู่ต้นซอยสองหลัง
ระวังระวัง
แรก
ไอ้บุ๋มบุ๋มเนี่ยอะไรอ่ะ
มันมีอะไรอยู่
เยอะมากเลยนะ อ๋อขอซูมป้าย
แต่ไม่รู้ใครโทรไปหานะเสียงโทรศัพท์
มีคาตัวเบลอเลย
โอ้นี่ก็สะพานอีกนะพี่
ซ้าย
ทางนี้ว่ะ
โอ้ยไม่ใช่บ้านเราอะไร หลังที่สองซ้ายมือพี่
หลังไหนครับ
เนี่ยซ้ายมือหลังที่สองเนี่ย
เดี๋ยวอย่าเพิ่งรีบลงนะเดี๋ยวค่อยๆค่อยๆดูอะไร
ค่ะ
หลังนู้นเหรอ
เนี่ยซ้ายมือ
เอาเฮ้ย
ครับครับครับ
เนี่ยหลังเนี่ยเนี่ย
อ๋อมีคนอยู่เนี่ย
หมาน้อยยังอยู่เหรอ
บ้านนี้จะอยู่
นี่มีน้ำผุด
ไม่ใช่บอกฉันคิดมันก็เลยอ่ะ
จ้า
ถ้าบอกนะหลังตรงนั้นตรงนี้ผมก็อ่ะ
จ้า
ดับเครื่องกันเลย
โอ้โหเฮ้ย
ปลอดภัย
ดูอันลอยแค่นี้เราจะมิดไหมว่าคิดว่า
เรามีชูชีพนะแม่จ๋า
มันต้องมีนะพี่